แสงไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรด้วยเลยนี่คะ
ปลัดทำเรื่องกู้ไว้นานแล้วนะครับ
คือท่านปลัดไม่ไปผัดผ่อนหรือประนอมหนี้หรืออย่างไรกับธนาคารเลยค่ะทางเราแจ้งมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ถ้าสิ้นเดือนยังไม่ติดต่อกลับไป ทางเราต้องดำเนินการตามขั้นตอนส่งเรื่องให้ศาลนะครับ
ยังไงก็ขอตัวก่อนนะคะฝากแจ้งท่านปลัดให้ด้วยค่ะ
ผมขอตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่แม่เจ้าชยุทธตาย ผมก็ไม่เคยมองผู้หญิงอื่นเลยจนกระทั่งมาพบกับหนูไขแสง
แต่เรื่องความรักเรื่องการแต่งงาน มันบังคับกันไม่ได้
ใช่ มันบังคับกันไม่ได้ แต่หนูไขแสงเป็นเด็กกตัญญู ถ้าหนูไขแสงทราบสภาพการเงินของปลัดแล้วก็ ผมเชื่อว่าหนูไขแสงต้องยอมตกลงแน่ๆ
ผมไม่อยากเอาหนี้สินไปบีบลูก
งั้นปลัดก็ไปหาเงิน7 ล้านมาคืนให้ผม ผมให้เวลา1 เดือน
เงินต้นแค่4 ล้านนะกำนัน มันทะลุไป7 ล้านได้ยังไง
นี่มันเงินกู้บ่อนคาสิโนนะปลัด ไม่ใช่เงินกู้กองทุนข้าราชการ
ไขแสง ไขแสง
มีอะไรนะจ๊ะ
พี่ขับรถมาเห็นประหลัดยืนคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ที่กลางสะพานน่ะ
พ่อ ขอบคุณมากนะคะ
ใช่ลูก ให้เวลาพ่อแค่เดือนเดียว พ่อจะหาที่ไหนมาใช้เขาได้ พ่อขอโทษ พ่อมันไม่ดีจริงๆน่าจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
พ่อ พ่ออย่าพูดแบบนี้สิ แสงมีพ่ออยู่คนเดียวนะ เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะพ่อ มันพอจะมีทางแก้ไขอะไรไหม
ใช่ลูก ยังพอมีหนทาง
อะไรอะพ่อ พ่อบอกแสงมาสิ แสงทำให้พ่อได้ทุกอย่างแหละ
ถ้าแสง ยอมแต่งงานกับอนันต์ไพศาล
แต่งงานกับกำนันไพศาล
ใช่ลูก มันเป็นหนทางเดียว ที่เขาจะยกหนี้ให้พ่อ แล้วจะกอบกู้วิกฤตครอบครัวเรา แสงทำเพื่อพ่อได้ไหม